สวัสดีค่ะ กลับมาพบ มายเมย์เลิฟยู อีกแล้วนะคะ วันนี้ มีน้ำหอม แปด กลิ่นจากโจมาโลนนะคะ ไซส์สี่เอ่อสามสิบมิลลิลิตร นะคะ ไซส์ สามสิบมิลลิลิตร ของโจมาโลนตรงนี้เนี่ยก็ น่ารักน่ารักนะคะ หรูหราพอประมาณ ก็จะแบ่งออกเป็นข้างละสี่ ข้างที่ออกโทนหนักไปทางผู้ชายใช้ งานได้สี่กลิ่น แล้วก็ออกไปทางผู้หญิงกลิ่นออกดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยอีกสี่กลิ่นนะคะ ก็ของเราเนี่ยมีโจมาโลนที่ มีไซส์ทั้งหมดเนี่ยสาม สามไซส์นะคะ ไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็คุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ไซส์ห้าสิบมิลลิลิตร ก็จะเป็นขวด ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์เล็กที่กำลังจะพูดถึงกันอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์สามสิบมิลลิลิตร ที่ พกพาง่ายนะคะ แล้วก็ขวดก็น่ารักนะคะ ขวดก็ไซส์นี้เราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือ ของโจมาโลนเนี่ยมันเป็นโคโลนเนาะ พอมันเป็นโคโลนความติดทนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้มีมากมายเยอะไปจนติดทนขนาดระดับที่แบบ หกถึงแปด ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้กลิ่นของโจมาโลนเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือสามารถเอามา combine กลิ่น หรือว่าเอากลิ่นเนี่ยมา ผสมกันได้ ฉีดสอง สองขวด สองกลิ่น layer กันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำก่อนละกัน สี่ขวดที่เป็นในโทนของผู้ชายใช้มากกว่าผู้หญิง แต่ว่าเขาจะออกแบบกลิ่นมาให้ใช้ได้เหมือนกับแบบ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไร อืม ยูนิเซ็กอะ กลิ่นที่แบบผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะคะ ก็คือ เดี๋ยวพูดถึงกลิ่นแรกนะคะ โจมาโลนกลิ่นนี้หนึ่งห้าสี่ เคยพูดบ่อยๆ แล้วก็ขายออกไปไซส์ใหญ่ไซส์ สามสิบกับห้าสิบมิลลิลิตร ไปแล้วนะคะ กลิ่นโจมาโลนหนึ่งห้าสี่เนี่ยเป็นกลิ่นที่ พูดถึงการตั้งชื่อกลิ่นเนี่ยพูดถึงบ้านเลขที่ของร้านค้าที่ตั้งโจมาโลนสาขาแรกในลอนดอนนะคะ ส่วนเนื้อกลิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นที่ออกหนักๆนะคะ กลิ่นที่ออกหนักๆ กลิ่นที่ มันดู อืม ออกแนว ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงอะนะคะ กลิ่นออกจะแบบออกจะโบราณนิดนึง แล้วก็แล้วก็ความสดชื่น มีความสดชื่น มีความ เอ่อ กระฉับกระเฉง แต่ว่าออกมีความสุขุมลุ่มลึกอยู่ในตัว มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ อยู่ในสถานที่ที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งห้าสี่ ป้ายเขาเขียนว่า หนึ่งห้าสี่ โคโลน ก็ เนี่ย คือจริงๆเมื่อก่อนอะขวดใหญ่มีคนซื้อไปแล้วเขาก็ชมกลับมาว่าเออ หนึ่งห้าสี่ เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อย ไม่ใช่กลิ่นตลาดอะ คือหาที่ไหนไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว กลิ่นหนึ่งห้าสี่เป็นกลิ่นแรกแรกที่น่าจะเป็น เอ่อ คอลเลกชันแรกที่โจมาโลนผลิตแล้วก็คิดค้นแล้วก็ทำน้ำหอมออกมา เป็นกลิ่นแรกๆ รุ่นแรกๆเลยนะคะ ก็ถ้าเผื่ออยากดมกลิ่นหรือได้กลิ่นก็บอกก็ได้นะคะ เพราะว่าก็ถือ ไปถือมาอยู่ <laughs> นะคะ หนึ่งห้าสี่โจมาโลนนะคะ ขวดแรกผ่านไป ถามความยูนิเซ็กเมื่อกี้เนาะใช้ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่กลิ่นมันจะออกมีมีปลายปลายของยาสูบนิดนึงเนาะ ก็ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะกลิ่นหนึ่งห้าสี่มันก็ไม่ใช่กลิ่นยาสูบแบบบุหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นยาสูบแบบซิก้าจางๆแบบเดินผ่านๆคนนั่งคนนั่งเอ่อคุยกันแล้วก็ได้กลิ่นอะไรประมาณนี้อยู่ในตึกเก่าๆของกลางลอนดอนอะไรเงี้ยนะเขาก็ image มาแบบนั้นนะคะกลิ่นที่สอง ก็จะเป็น basil and neroli นะคะ basil basil ก็จะเป็นใบโหระพานะคะ กลิ่นของ basil มันมันเราเปิดมา <laughs> มันไม่ใช่กลิ่นโหระพาจ๋าแบบนั้นเลยนะ กลิ่นเนี้ยเอ่อ basil and neroli เป็นกลิ่นที่ถ้าใครเคยซื้อโจมาโลนเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่เขาฉีดไว้กับกระดาษของโจมาโลนเนาะเอ่อเอ่อฉีดไว้กับกระดาษของของของที่เขาห่อของใส่มาให้เราในถุงอะ่ะพอเปิดเปิดถุงมาปุ๊บก็จะได้กลิ่นเนี้ยกลิ่น basil and neroli ตัวนี้นะคะก็ ไม่ใช่โหระพาเลยนะแบบโหระพาผัดผัดกะเพราบ้านเรานะไม่ใช่นะ ก็ออกมาเป็นกลิ่นของ อืมกลางๆอ่ะแต่มันก็ออกแบบ เข้มๆไปจนถึงแบบผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันก็จะออกเข้มนิดนึงกลิ่นแบบ โทน spicy spicy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กลิ่นที่สาม Black Cedarwood นะคะ Black Cedarwood and Juniper Black Cedarwood ก็เอ่อบอกชื่อชื่อ Black Cedarwood ก็คือ นะไม้ดำๆอ่ะไม้ดำๆแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรก็รู้แค่ว่ามันเป็น cedarwood แต่ว่าปกติ cedarwood มันจะเป็นไม้อะไรไม้สักไม้อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใครรู้ก็ ช่วยบอกมาด้วย and juniper juniper เท่าที่ไปค้นดูนะมันก็จะเป็น ค้นข้อมูลดู juniper จะเป็นพืชตระกูลสนคล้ายๆ cypress อะ cypress juniper แล้วก็จะมีลูกกลมๆสีม่วงๆออกอยู่ตามปลายกิ่งของสนก็ กลิ่นไม้นำ juniper ตามแหมทำตัวเหมือนได้กลิ่น juniper มาก่อน <laughs> ก็ เมื่อกี้ลองฉีดดูมันก็มีกลิ่นของ มันไม่มีกลิ่นดอกไม้เลยอ่ะมันเป็นกลิ่นที่หนักแล้วก็ spicy เลยอ่ะกลิ่นแบบ cedar cedar คือไม้ไม้เลยอ่ะแบบขูดเปลือกไม้มาดมอะไรอย่างนี้เลยนะ cedarwood black cedarwood ไม่ใช่ไม่ใช่ cedarwood ธรรมดาเป็น black cedarwood เลยนะ ก็ ก็หอมดีเผื่อเอาไป layer กับกลิ่นที่มันเบากว่านี้ก็น่าจะดีแต่กลิ่นแน่นหนึบน่าจะทนด้วย ไม่รู้นะก็ลองเอาไปใช้นะคะลองเอาไปใช้ดู Black Cedarwood and Juniper ชื่อมันเก๋มากเลยชื่อเพราะมากเลยนะคะอ่ะต่อมา โทนสุดท้ายของกลิ่น ที่เป็นกลางๆขวดนี้ชื่อกลิ่นว่า Bobby and Barley นะคะ Bobby Bobby and Barley Bobby ก็จะเป็นดอก Bobby สีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยสีแดงๆที่เป็นดอกทหารวันทหารผ่านศึกเห็นไหมดอก Bobby อ่ะแล้วก็ บาเล่ก็จะเป็นข้าวบาเล่สไตล์ก็จะเป็นข้าวบาเล่แบบนั้นนะคะเสร็จแล้วกลิ่นของ Bobby and Barley เป็นยังไง ขอฉีดแล้วกันขวดนี้ได้มาเอี่ยมๆเลยไม่ได้ไม่ได้เคยฉีดเลย ก็ไม่ก็ไม่ถึงผู้ชายมากนะ อืมกลิ่นนุ่มๆนุ่มๆสุขุมลุ่มลึกกลิ่นเหมือนจะแบบออก musk musk musky นิดนึงอะค่ะ อืม
ของแม่ได้ไหม
musky
ได้
musky คืออะไร
ได้
musky ก็คือกลิ่นแนวแนวแป้งๆออกแป้งๆนุ่มๆอุ่นๆละมุนคุ้งๆตุ่นๆอะไรเงี้ยนะก็หอมดี อ่าราคาข้างขวดของเขานี่อันนี้ก็จะเป็นล็อตที่ออกมาเมื่อ สักสามปีที่แล้วนะคะ
เราขอแป้งได้ไหม
ราคาของเขาอยู่ที่สองพันแปดร้อย
ได้
บาทเห็นไหมคะเห็นราคาไหมคะ
ได้ เลย
สองพันแปดร้อย บาท สามสิบมิลลิลิตร กับราคา สองพันแปดร้อย บาทนี่ก็ไม่เบาเลยนะคะ ก็ลองดูก่อนถ้าไม่ชอบจริงก็คงจะไม่ซื้อ ถ้า ดมแล้วชอบใช้แล้วใช่ ก็ไปใช้ไปสอยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร มานะคะความเป็นโคโลนของเขาเนี่ยเนื้อ เนื้อของน้ำหอมเนี่ยความ
สนุกจังเลย
ความใสความสว่างของกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ Bobby and Barley มันจะออกโทนนุ่มๆสุขุมมากกว่าถ้าผู้หญิงใช้ก็จะเป็นผู้หญิงแบบ พูดน้อยอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นสไตล์น่าจะแบบ นุ่มนวลอบอุ่นน่าเดินไปแบบ น่าเดินไปซุกอยู่ใต้หว่างจักรแล้อะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคอ่ะพูดมากไปละก็สี่กลิ่นที่เป็นโทนที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ออกไปในโทนเข้มมาจนถึงกลางมาจนถึงอ่อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเสร็จแล้วมี โทนต่อมาก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ หลายคนชอบหลายคนใช่กลิ่นเป็น top four top five ของ Jo Malone นะกลิ่นแรกก็จะเป็น เอ่อ Earl Grey and Cucumber นะคะ Earl Grey and Cucumber ตัวนี้เนี่ยก็ข้างขวดอยู่ สองพันแปดร้อย เหมือนกันเออ สองพันสี่ร้อย ราคามันก็จะไม่เท่ากันแล้วแต่รุ่นว่าออกมารุ่นไหนยังไงนะคะ Earl Grey and Cucumber ตัวนี้ Earl Grey ก็อย่างที่บอก Earl Grey ก็เป็นชาอังกฤษนะคะชาอังกฤษที่ ฉีดออกมาเป็นกลิ่นชาไหมมีกลิ่นชานิดเดียวมีกลิ่นชานิดเดียว and cucumber กลิ่น cucumber ไม่ได้กลิ่นเลยนะคะฉีดดูแล้วก็ใช้เอาไป combine กับกลิ่น ที่หอมคือเอาไป combine กับ English Pear and Freesia Earl Grey หอมมากนะคะก็มันไม่ได้กลิ่นชาเท่าไหร่นะมันไม่ได้กลิ่นแตงกวาเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ผสมกลิ่นออกมาได้ตัว top note ตัว middle note ตัว base note เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รู้ดิ
ถ้าขอ
บอกไม่ถูก
ขอกระเป๋าเครื่องสำอางหน่อยขอลิปสีชมพูหน่อย
อืม
ชมพูเข้มนะ
อ่ะเอาไป
เข้ม
ค่ะ ต่อนะคะ Earl Grey and Cucumber Earl Grey and Cucumber Earl Grey ใครที่อยากได้กลิ่นชาเบาๆ ก็สดชื่น นั่นแหละ Cucumber น่าจะเป็นตัวแทนของความสดชื่น ก็หอมดีนะคะ เออเอ่อ Earl Grey and Cucumber ติด top top บนๆเลยอะของ โจมาโลนที่ขายดีนะคะ ต่อมาขายดีมากอีกเช่นกันนะคะ ใครได้กลิ่นตรงนี้ก็จะแบบ โจมาโลนแน่นอนนะคะ เป็นกลิ่นของ Honeysuckle and Davana Honeysuckle and Davana นะคะ Honeysuckle ก็จะเป็นดอกสายน้ำผึ้งนะ ดอกสายน้ำผึ้ง ดอกสายน้ำผึ้งที่น่ารักตะมุตะมิ กลิ่นแบบสดชื่นมาก เวลาเราแบบได้กลิ่นของมันเราจะรู้สึกว่า เออทำไมมันหอมจังเลย ทำไมผู้หญิงคนนี้แบบสดชื่นสดใสจังเลย Honeysuckle ดอกสายน้ำผึ้ง เอ่อ เมื่อก่อนมีขวดใหญ่ ก็จะเอาไปใช้ combine กับเอ่อ English Pear นะคะ พอพอมีกลิ่น English Pear and Peachia เราก็เอาเอากลิ่นนี้มา combine มันก็ได้ได้เอกลักษณ์ของกลิ่นที่แบบหอมหอมหวานหวานนะคะ Honeysuckle and Nirvana ก็เป็นโทนแบบเอ่อ floral จ๋าเลยเหมือนกันนะคะ ข้างขวดอยู่ราคาเท่าไหร่คะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะ ตรงนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวติด top สิบ อ่ะ อันนี้ top สิบ อาจจะไม่ได้แบบแบบราคาสูงเอ้ยอาจจะไม่ได้แบบเอ่อฮิตมาก แต่ว่าก็ขายดีอ่ะ เป็นกลิ่นที่ขายดีมาก ต่อมากลิ่น Verbena นะคะ กลิ่นเอ่อ Verbena For Province Cologne นะ Verbena ก็เป็นดอกไม้สีม่วง คล้ายๆดอกผกากอง เป็นดอกพุ่มสีม่วง ซึ่งไม่ค่อยเห็นความสดชื่น แต่ว่าเคยเคยใช้ สมัยก่อนเคยเคยใช้แล้วก็ชื่นชมเอ่อ Verbena Verbena ของเอ่อแบรนด์ L'Occitane คล้ายๆอย่างนี้ แต่อันนี้มันจะออกเผ็ดกว่านิดนึง ไม่รู้เขาใส่อะไรลงไป มันออกออกออกแนว spicy spicy นิดนึง แต่ก็หอมนะ Verbena แล้วมันออกออกเปรี้ยวๆแบบ ไม่ใช่กลิ่นเปรี้ยวนะ กลิ่นแบบเอ่อเป็น fruity floral นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคเลยนะคะ ก็อีกหนึ่งกลิ่นที่แนะนำ Verbena Verbena ของ L'Occitane ดี แต่ว่าอันนี้ก็กลมกล่อมไม่แพ้กันนะคะ กลิ่นสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ในสายของโจมาโลน สามสิบ มิลลิลิตร ก็จะเป็นกลิ่นของเอ่อ Willow Willow and Amber นะคะ ก็คือเนี่ยแหละ ใบของเขาเห็นไหมคะ สวยไหม เคยพูดถึงไปละ ตัวเอ่อ Willow นี่ก็จะเป็นต้นเหมือนกับต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ อืม ดูสิ ติดอยู่ตรงปาก <laughs> ต้องเอาพูดนึกไม่ออก พูดถึง amber ก่อนละกัน amber ก็จะเป็นอัมพันนะคะ อัมพัน เห็นไหมขวดนี้สวยมาก น่ารักมาก คือเขามันน่าจะเป็น season ที่ออกมาพิเศษอะเป็นขวดที่ออกมาเป็นพิเศษ แล้วก็แบบ นะ มันออกแบบ อืม แล้วกลิ่นก็ดีด้วยนะคะ
พอพอเล่นเสร็จมือหนูชมพูต้องเอาน้ำยาล้างด้วย
กลิ่นดีด้วย ค่ะ นึกไม่ออกอะดูซินั่งนึกนาทีหนึ่งแล้วเนี่ย Willow and Amber อ่า ต้น อ่ะ ใครรู้ก็ดูเอาแล้วกันว่า เนี่ย มันเป็นใบของต้นอันนี้แบบมันจะพลิ้วไหวมาก ดูซิ ดูซิ เราคิดว่าเราจำได้ พอถึงเวลาเราจำไม่ได้นะ ก็จะเป็นความพลิ้วไหวของใบ โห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  สมองไปแล้วนะจ๊ะ ในขวดมีลายทั้งสี่ด้านนะคะ ก็สวยงามฝาเป็นสีขาวนะคะ ก็จะมีถามกลิ่น ถามกลิ่น กลิ่นมี amber เยอะขนาดไหน amber ก็คืออัมพันอัมพันสีเหลืองๆอะนะ อืม layer ทับไปเลยแล้วกัน มันจะเป็นคล้าย คล้ายกันไปหมดเลย <laughs> ดมมาสี่ห้ากลิ่นกลิ่นคล้ายกันไปหมดเลย อืม มันจะออกเขียวๆ green green นะ เหมือนเอาใบสีเขียวๆมาขยี้ แต่ไม่ใช่เขียวแบบเขียวขี้เหร่นะ เป็นเขียวสดชื่น เขียวแบบหอม หอมเลยล่ะ ก็โอเคเนาะ อืม อ่ะ ทีนี้ ถามว่าแปดกลิ่นนี้ชอบกลิ่นไหนมากที่สุด ถ้าจำเป็นต้องเลือก กลิ่นแรกเลยคือ Earl Grey กลิ่นที่สองก็คือหนึ่งห้าสี่ ที่เลือกนะ ก็จริงๆชอบทุกกลิ่น มีไว้ทุกกลิ่น เคยเห็นทุกกลิ่น แล้วก็เคยใช้ทุกกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ในโซนของโจมาโลนพวกนี้เนี่ย ถ้าใครที่ชอบ ถ้าใครที่ชอบจริงๆ ก็จะต้องมองข้ามเรื่องของความติดทนไปนะคะ เพราะว่าสองชั่วโมงเป็นอย่างดี สองถึงสี่ชั่วโมงนะ จะต้อง layer เข้าไปอีก จะต้องฉีดทับเข้าไปอีก ถ้าอยากได้กลิ่นให้มันชัดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ความหอม ความสดชื่น ความเป็นธรรมชาติเนี่ย recommend มากๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปนี้พูดถึงตัวโจมาโลนไซส์ สามสิบ มิลลิลิตร ทั้งหมด แปด กลิ่นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่ช็อป หรือไม่ก็สั่งออนไลน์ได้นะคะ หรือสั่งในจันแอร์ก็ได้ มีเยอะหลายกลิ่นเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ
แม่มือชมพูมาก
สวัสดีค่ะ
แม่มือหนูชมพูมากต้องใช้น้ำยา